สวัสดีครับพบกับผมแซนมือกลองวง
สวัสดีครับ
Zlave ครับผม
ผมโป้งพิธีกร Follow Me ครับ
ในรายการ Can We Just Talk
มาคุยกันหน่อยสิ วันนี้เตรียมของไว้คุยกับตูมไว้ว่าภาวะอากาศช่วงนี้มันไม่ค่อยดี
ทำไมอ่ะ
มีทั้งฝุ่นทั้งไวรัสมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ย
มีนั่น
อืม
อ่า
แล้วช่วงนี้สุขภาพแซนเป็นไง
อ่ะ โอ้ไม่ค่อยดีไขมันในเลือดสูง
อือหือ
ไม่เกี่ยวอะไรกับที่จะทำวันนี้เลย
ไม่เกี่ยวกับ content วันนี้
เออ
ก็คือจะมาสอนวิธีการล้างจมูกให้กับแซน เคยล้างจมูกไหม
อืมไม่เคยเลย
ปกติล้างแต่ไตอะเด จะมาสอนวิธีให้แซนล้างจมูกเป็น
อีล้างจมูกเนี่ยมันมันล้างเองได้ด้วยเหรอแล้วเราก็นึกว่าไอการล้างจมูกเนี่ยต้องไปล้างที่แบบโรงพยาบาลเท่านั้น
อ่าฮะไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ ก็สามารถทำเองได้ในที่บ้าน
อืมแล้วอย่างนี้แบบอยู่ดีก็ล้างได้เลยหรือว่าหรือว่าต้องต้องมีเงื่อนไขไหมต้องป่วยเป็นอะไรก่อนหรือเปล่าหรือว่าต้องมีโรคอะไรประจำตัวหรือเปล่า
อ่ะได้เลย ก็อาจ ส่วนใหญ่คนที่ล้างจมูกก็คือเป็นภูมิแพ้หรือมีโรคทางเดินหายใจ
อืม
ไว้แบบเคลียร์จมูก
แบบให้มันแบบสะอาดสะอาดล้างให้มันสะอาดแบบนานๆล้างทีได้
สะอาดใช่ ใช่ใช่นานๆล้างทีไม่ควรล้างบ่อย
อืมแล้วอุปกรณ์การล้างจมูกเนี่ยมันหาซื้อได้ที่ไหนบ้างอะ
ก็ซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปร้านสะดวกซื้อ
แล้วทีนี้อุปกรณ์เราไปหาซื้อเนี่ยต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรบ้าง
พอดีโป้งซื้อมาให้แล้วยกมาให้ดู
A few moments later.
อันนี้อุปกรณ์ล้างจมูก
อ่า
ก็มีนี่น้ำเกลือ
อ่า
มีถ้วยแยกใส่น้ำเกลือ
อ่า
อันนี้ก็สลิงฉีดยา
อืม
แล้วมีจุก อันนี้มันจุกล้างจมูกสำหรับแบบมือใหม่ใช้ได้
อ่า
มองไม่เห็น
โอเค
แล้วก็ ชามรอง แต่ถ้าง่ายๆก็ล้างในห้องน้ำก็ใส่อ่างล้างหน้าได้เลยอะไร
เออแล้วเอาผ้ามาทำอะไรครับเนี่ย
อาบน้ำ นึกว่าเข้าค่าย เอาออกไป
เฮ้ย ผ้ามึงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ ผ้ากูผ้ากูผ้ากู แล้วเดี๋ยวมา
โอ้ตัวเป็นผ้าคีริ้วเลย
เริ่มสาธิต
เดี๋ยวให้โป้งสาธิตก่อน
มา เดี๋ยวจะเริ่มสาธิตให้ดู แต่ยังไม่เคยทำ
ไม่เคย
โป้งเคยล้างมาก่อน ครั้งแรก
ล้างจมูก
ล้างตูด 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 จริงๆแม่งก็แบบแม่บ้านกู
แม่บ้านกู
เคยล้างมาก่อนว่าโป้งเป็นภูมิแพ้มีเสมหะเยอะอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ของแสบ
ช่วย บ้า
ก็ตอนนั้นมันเป็นภูมิแพ้แล้วมันก็มีเสมหะเยอะมีฝุ่นอะไรเงี้ยโม่งก็เลยล้างแต่ล้างครั้งแรกโม่งแบบ ทำพลาด
เอ้าเกิดอะไรขึ้น
เออมีมีมีประวัติทำพลาดครั้งแรกก็คือเนี่ยใช้สลิงอันเนี้ย ดูดน้ำเกลือเข้าไปใช่ป่ะ
อ่า
แล้วก็ฉีดอัดเข้าจมูกไม่รู้ไงกะว่าแบบว่าอัดปุ๊บแล้วมันพรวดออกมาแบบจะได้หลุดง่ายๆอะไรเงี้ย
อ๋อ เหมือนในการ์ตูน
แต่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยพออัดปุ๊บแม่งหายไปหมดเลยเข้าไปอยู่ในหัวหูอื้อหมดเลย
อ่า อย่าไปทำตามเชียวนะอย่าหาทำเออค่อยๆฉีดใช่ไหม
อืมระวังค่อยๆต้องค่อยๆฉีด ยังไงวะเนี่ย หงุดหงิด เขาก็เขียนอยู่ Open here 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 หาอะไรอยู่ มันเปิดง่ายอย่างนี้เออ
ก็งี้ โอ้ป้า
เออ ก็ใช้จุกอันนี้เป็นจุกล้างจมูก
ก็หนึ่งกล่องมันบรรจุอยู่สองชิ้น
อ้าวรู้ได้ไง
เอาเขาเขียนอยู่ เออ
สองชิ้นพอดีแล้วใช้กันสองคนพอดี
อ่า
อุดแบบรู ที่แบบว่าอาจจะทำให้น้ำเกลือย้อนกลับอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่าอ่าอันนี้ของแซนอ่ะแซนทำตามเลยก็ได้นะ
อ่า
ทำไว้ก่อน นะ เอาจุก
อ่า
ใส่เข้าไปอย่างนี้
อุ้ย
แล้วก็ลู <laughs> สุดคน
เดี๋ยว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  เดี๋ยว อ๋อแล้วก็เสียบเข้าไป
เออเสียเข้าไปอย่างนี้
ฉีดเข้าไปแล้วอย่างนี้แล้วก็ต้องต้องอย่างนี้ป่ะ
อ่ะยังไม่ต้องยังไม่ต้องยังไม่ต้องแลกอากาศสิบห้ามิลลิลิตร พอนะครับแค่ครึ่งหลอด
อืม
มีขีดบอกอยู่มันมีอากาศใช่ไหม
อ่า
มีอากาศอยู่ในนี้
อ่า
เราไล่มันหน่อย
ปื๊ด
ไปไปไป
ไม่ใช่อะไรอย่างนั้น
อาจจะน้ำมาลองใช่ไหมแล้วเราก็นี่นะ
ยัดเข้าไป
ไม่ต้องแบบยัดเข้าไปสุดนะ
อ่า
เอาแค่ปิดปิดรูจมูก
เอาให้พอปิดได้อ่า
ค่อยๆฉีดการหายใจคือไม่ให้แบบว่าสูดน้ำเกลือเข้าไปทางปอด อ้าปากไว้ให้มันออกมาก้มนิดหน่อยก้มเล็กน้อย ก็ค่อยๆดัน
ค่อยๆค่อยๆดัน
ประมาณนี้ มันก็จะเละๆหน่อย ก็ทำเหมือนกันสองข้าง เดี๋ยวเราเททิ้งเอาใหม่เดี๋ยวเอาแก้วเอาแก้วใหม่ให้แซน ก็ทำสองข้างอย่างเงี้ย ประมาณนี้ โล่งเลย เค็มด้วยเค็มด้วย
เค็มด้วย น้ำเกลือเนาะ
ลองทำดู
อ่าทุย โอ้โหนรกจะแดกขัวก็วันนี้แหละครับ เออสิบห้ามิลลิลิตร
ก้มหน้าเล็กน้อย
ก้มหน้าเล็กน้อย
อ้าปาก
อ่า
เอาผ้าแล้ว
เหมือนสำลักน้ำทะเลอ่ะ เหมือนเวลาเราแบบไปเที่ยวทะเลแล้วเล่นน้ำมันสำลักน้ำนิดนึงอ่ะ
เออ
สนุกว่ะ <laughs> มันละมัน
แต่ไม่ควรทำบ่อยอะ
แบบนานๆทำทีได้เผื่อแบบเหมือนล้างสิ่งสกปรกออกจากจมูกบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่พวกล้างแบบบางคนอาจจะเป็นแบบต่อมอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
ในโพรงจมูก
ถามว่าจำเป็นไหมก็มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ว่านานๆเราก็ทำความสะอาดบ้างก็ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ การหายใจ
ลึกไป
ไม่ได้สูดเข้าไปหมดหลอดเลยล่ะ
อ่า
แรงหน่อยก็ได้
เข็มชิบหาย
เจ็บชิบหาย
มันมีแบบเป็นแบบก้อนฝุ่นอะไรออกมาด้วยนะเนี่ย
อือฮึ
Insert ไหม
ไม่อย่า
แล้วก็จะชวนอ้วกกันนะคลิปนี้ถ้าทำถูกต้องอ่ะแบบฉีดซ้ายอย่างเงี้ยปึ๊บมันก็จะออกขวา
อ่า
ฉีดขวาก็จะออก
ซ้าย
ถูกต้อง
อุ้ยเก่งจังเลยบ้าบอ
แล้วมันเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนเหมือนน้ำมันโฟลว์อ่ะ
อ่า
มันก็จะแบบ
อ๋อมันจะมันจะไหลง่ายขึ้น
ใช่ใช่ คนที่ทำครั้งแรกมันก็จะแบบตันๆหน่อยมันจะไม่ค่อยออก
อืมมันออกยากอ่ะโอ้เนี่ยเริ่มออกมาแล้ว
เออ ตูมนี่ก็เพิ่งทำไปล่าสุดครั้งแรกเหมือนกันตูมเป็นภูมิแพ้ไง
อ่า
ตูมหายใจออกได้ครั้งเดียวครั้งแรกก็ฉี่เข้าไปก็แบบตันๆหน่อยอะไรเงี้ย
จมูกตัน
ตูดตูดตูด อะไร แต่พอครั้งที่สองก็แบบฉี่เข้าไปก็ดีขึ้น
อ่าอาการอะไรดีขึ้น
ไม่ออกทั้งสองข้างเลย
<laughs> คือตอนนี้หายใจไม่ออกทั้งสองข้างแล้ว
แต่หายใจทางปาก แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
อ๋อหมายถึงอาการที่ตันดีขึ้นแล้ว
ใช่นิสัยดีขึ้นแล้ว
<laughs> นานๆล้างล้างทีก็โอเคอยู่
เออเออ
โอเคเลยแหละมันจะรู้สึกแบบอุ้ย
โล่งขึ้น เป็นไง
เออหายใจแบบการหายใจรู้สึกแบบ
มันโตขึ้นนะ
มันโฟลว์ขึ้นเออ
สำหรับคนที่แบบอยากจะล้างก็เดือนละสองครั้งก็กำลังดีเนาะ
อืม
อะไรเงี้ย
กำลังดี
มาเป็นไงบ้าง
ตอนแรกมันก็จะรู้สึกเหมือนจะสำลักนะแต่ว่าทีเนี้ยมันก็เหมือนกับ
อือฮึ เหมือนเรารู้ทางน้ำ
มันเหมือนสำลักนิดหน่อยเออเหมือนน้ำมันก็เออออกไปตามทางน้ำของมันอ่ะ
เออ
เออรู้สึกว่ามันง่ายมาก
อ่าฮะใครอยากจะทำก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน
อืมง่ายๆด้วย
อุปกรณ์ทั้งหมดก็มีพวกน้ำเกลือสลิงแล้วจุกล้างอะไรเงี้ยก็ราคาไม่แพงสามารถซื้อมาทำเองได้ที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
มันโอเคใช้ได้หลายครั้งด้วย
ใช่ราคาไม่แพงเลย
อ๋ออุปกรณ์ล้างจมูกเหรอ
เปล่าเสื้อวง Zlave ขออนุญาตขายของนิดนึง
อ่า
ถ้าใครสนใจเสื้อวง Zlave ที่ผมใส่สวยๆ เท่ๆ อย่างเงี้ยครับผม สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะครับผม Zlave Official นะครับ หรือจากคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม
สำหรับคลิปล้างจมูกก็มีเพียงเท่านี้
ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกด
อ่าแล้วกด กด
Subscribe กดปุ่มติดตามพวกเราไว้นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลาพวกเรามีคลิปใหม่ๆออกมาพวกคุณจะไม่พลาดเลยนะครับผมส่วนวันนี้ผมกับโป้งขอลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ
เอ้ยโล่งจริงโล่งจริง
สดชื่นขึ้นนะ
รู้สึกเหมือนเล่นน้ำทะเลเสร็จปะ
เออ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 เหมือน
<laughs>
มีความเกลือ
เล่นน้ำ เออ
มีความเกลือนี่เหมือน
เหมือนเล่นน้ำทะเลเสร็จอะ
เออ
สุ่มกาชา
คนละคนละเกลือ
คนละเกลือ
อ๋อ
ได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยปะ
ซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
ถามถามใหม่นะ